อะไรนะลองพูดสิอะไรนะ ใบบุญ เริ่มดีขึ้นละ ก็เลยเอา ยา ใส่ขวดใส่น้ำก็คือน้ำกินนี่แหละ แล้วก็ใส่ยาลงไป เพราะว่าเวลาฉีดด้วยสลิงเนี่ยดูเขากินยากก็เลยใช้วิธีการนี้มันก็ให้กินจิบไปเรื่อยๆชิมไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่กินนมก็จะได้กินอันนี้ด้วย ปะป้าหน่อยเร็วปะป้าปะป้าปะป้า ปะป้า ปะป้า ปะ ป้า ปะป้าปะป้าปะป้า ปะป้า ปะป้า กินยาด้วย ใส่หมวกใส่เสื้อหนาวเต็มที่ คุณทวดขอโทษนะคะที่วันนั้น4 ทุ่มแล้วพาหนูไปดับไฟแล้วปรากฏว่าฝนมันตกปู่ทวดก็ยังถือโอกาส พาหนูไปปิดจนครบทุกห้อง คือหนูก็เลยป่วย ไม่สบายขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษหน่อยสิคะกินนะกิน ปู่ทวดนี่ไม่ไหวเลย ปู่ทวดอยากได้ยินหนูพูดป้าป้าอีกทีอ่ะป้าป้า ป้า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 อะไรอ่ะ กินไปได้หน่อยหนึ่ง ขี้แตกด้วยใช่ไหม เดี๋ยวมาล้างตูดกันหน่อย